ไม่ตกเทรนด์นะครับเหนียวม่วง
มีแต่แบบแซะๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามัน ไม่ มันทะเลาะกันเถียงกันทีคือไม่เคย
ร่อยเออ
จะใช้คำหยาบ
ร่อยไหมเนี่ยหมวง
อะไรเงี้ยก็จะเป็นพี่แจ๊คเนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ทันได้กินมันกินจะแล้ว เรียบร้อย กินได้มาได้กินแล้ว
จะจะเป็นแบบนี้
ทำบทเจ้าของนี่ กินตามในทีวีนะ ไม่ตกเทรนด์นะครับเหนียวม่วง
มีแต่แบบแซะๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามัน ไม่ มันทะเลาะกันเถียงกันทีคือไม่เคย
ร่อยเออ
จะใช้คำหยาบ
ร่อยไหมเนี่ยหมวง
อะไรเงี้ยก็จะเป็นพี่แจ๊คเนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ทันได้กินมันกินจะแล้ว เรียบร้อย กินได้มาได้กินแล้ว
จะจะเป็นแบบนี้
ทำบทเจ้าของนี่ กินตามในทีวีนะ ไม่ตกเทรนด์นะครับเหนียวม่วง
มีแต่แบบแซะๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามัน ไม่ มันทะเลาะกันเถียงกันทีคือไม่เคย
ร่อยเออ
จะใช้คำหยาบ
ร่อยไหมเนี่ยหมวง
อะไรเงี้ยก็จะเป็นพี่แจ๊คเนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ทันได้กินมันกินจะแล้ว เรียบร้อย กินได้มาได้กินแล้ว
จะจะเป็นแบบนี้
ทำบทเจ้าของนี่ กินตามในทีวีนะ